สวัสดีค่ะ
มีแคลสักสองต้นไหมคะ
Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตัวนี้เป็นสะระแหน่สวยมากนะในกระถาง สิบ นิ้วนะคะ แนนถ่ายให้ดู อันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ออเดอร์เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่อยากได้สะระแหน่ไซส์ สิบ นิ้วเดี๋ยวแนนจะทำติดไว้ที่สวนนะ นี่ให้ดูนะ สิบ นิ้วฟูมาก แล้วก็สวยมากๆเลย ใครที่ได้ไปแล้วนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไหลของเขานะ สามารถขยายพันธุ์ได้เยอะมากนะคะ แล้วสวยแบบนี้เลยทุกคนนี่ อันนี้เป็นสะระแหน่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่สวนของแนนที่ออกเยอะมากๆเลยวันนี้แนนเข้ามาแพ็คสินค้าก็คือตัวนี้ทุกคนเป็นพริกขี้หนูหอมแคระนะคะ ออกวันนี้เกือบร้อยต้นนะคะ ทุกคนนั้นแพ็คสินค้านะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักได้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะบอกเลยนะคะปลาไวแล้วก็ไปไวมากๆติดดอกออกลูกแล้วนะคะพริกขี้หนูหอมแคระนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ